5,000 เมตรชายครับ
ฮาเดอปานจากเนปาล
กำลังแนะนำตัวอยู่
Number 262 is Shadrach Kimutai Koech from Kazakhstan.
แทนเทียซอยจากเมียนมา โรบีไซเชียนทูรีจากอินโดนีเซีย ยูเคเอนโดจากญี่ปุ่น และชิโอจิริคาซุยะจากญี่ปุ่น
มี 21 คนด้วยกันนะครับสำหรับนักกีฬาที่ เข้าร่วมการแข่งขันใน การวิ่ง 5,000 เมตรชายนะ นักกีฬาของไทยก็มีทำการแข่งขันด้วยเช่นกันนะครับ นั่นคือพงศกรสุขสวัสดิ์ครับ จากกาตาร์ขึ้นมานำก่อนเลยครับ ยังเหลืออีก9รอบฮะ จากญี่ปุ่นนะครับ ที่นำในตอนนี้ฮะ เป็นคาซุยะ ชิโอจิริ อันดับที่2ก็เป็น นักกีฬาจากญี่ปุ่นเช่นกันครับ ซึ่งก็คือ ยูกะเอนโด ส่วนอันดับที่3นั้นเป็นนักวิ่งจากกาตาร์นะฮะ มูฮัมหมัด อัลกานี และอันดับที่4ที่วิ่งตามมาคือนักวิ่งจากอุซเบกิสถานครับ ชกรุก ดับลาตอฟ จากจีน คือ ชาซิคิริน แม่วิ่งเกาะกลุ่มกันมาดีเหลือเกินนะ สำหรับการแข่งขันใน ประเภทชาย ผู้หญิงนั้นก็แชมป์นั้นก็เป็นของ นักกีฬาจากญี่ปุ่นนะครับยูมะยามาโมโตะฮะ แล้วก็มีพอลชาดารี จากอินเดียเป็นอันดับที่2ได้เหรียญเงิน เหรียญทองแดงก็เป็นของนักวิ่งจากอินเดีย อันกีตา สถิติในกรีฑาชิงแชมป์เอเชียนั้นนักวิ่งจากกาตาร์ ทำไว้ที่วูฮั่นในปี 2015 โมฮัมเหม็ดอัลกานีทำไว้ 13 นาที 34.47 วินาที ส่วนสถิติของทวีปเอเชียนั้นรับอัลเบิร์ตจากบาเรนนะครับ ทำไว้ที่โมนาโกประเทศฝรั่งเศสเมื่อปี 2013 สถิติ 12 นาที 51.96 วินาที วิ่งกัน 12 รอบครึ่งนี้เพิ่งจะมาครึ่งทางครับ จากกาตาร์อีกคนหนึ่งที่ฉีกตัวเองมาทางด้านนอกนะครับ นั่นเป็นซาเรม บาการาฟนะครับ แต่ว่าไม่ได้อยู่ในกลุ่มนำฮะ กลุ่มนำคือ 4 คนนี้ครับเจโอจิริกับเอนโดนะครับของญี่ปุ่น มีอัลกานี วิ่งตามมาเป็นอันดับที่ 3 นะครับ สำหรับโมฮัมเหม็ดอัลกานี เจ้าของสถิติ ในการวิ่ง 5,000 เมตรชายนี่ครับ อายุ 31 ปีแล้วนะครับโมฮัมเหม็ดอังกานี นักวิ่งไทยครับเมื่อสักครู่ พงศกรสุขสวัสดิ์นะครับ อายุก็เยอะกว่านักวิ่งจากญี่ปุ่นนะฮะ สำหรับอากานี 31 ปีนี่ในขณะที่เชียวจิริจากญี่ปุ่นคนนำนะครับ อายุ 27 ปี แล้วก็ยูกาเอนโด อายุ 25 ปี อายุห่างกันเยอะนะครับ เดี๋ยวดูครับว่าเจ้าของสถิติกรีฑาชิงแชมป์เอเชีย จะสามารถ ไล่แซงนักวิ่งรุ่นน้องได้หรือไม่นะ อันดับ 4 นักวิ่งจากอุซเบกิสถานดัฟราตอฟเองก็ยังมาเรื่อยๆนะ แต่ว่าก็เริ่มจะโดนทิ้งไปแล้วครับ จังหวะก้าว ช้ากว่าคนอื่นนะ อัลกานีเอนโดแล้วก็เชียวริจิ ก็ เชียวจิรินะครับถือว่าจังหวะก้าวนี่ สม่ำเสมอพอๆกันนะครับ แล้วดูเชียวจิริจากญี่ปุ่นผู้นำนะ วิ่งเครียดไปตลอดนะครับ จะออกมาหรือยังฮะ อากานี อีก 4 รอบสนามพงศกรสุขสวัสดิ์ของไทยครับคนที่อยู่ด้านหน้า นักวิ่งจากฮ่องกงนะ แต่ก็นำอยู่อ้าวอากานีเริ่มจะถูกทิ้งห่างไปแล้วครับ จะบริหารแรงเพื่อที่จะมาไล่แซงในช่วงท้ายได้หรือเปล่าครับ ตอนนี้ผู้นำนั้นเป็นนักวิ่งจากญี่ปุ่นทั้งคู่ฮะ กำลังจะน็อกรอบพงศกรสุขสวัสดิ์ของไทยน็อกไปแล้วครับ นักวิ่งจากญี่ปุ่นทั้งสองคนครับทั้งเชียวจิริแล้วก็เอนโด น่าก็จะเป็นระยะ ของนักวิ่งจากญี่ปุ่นเลยหรือยังไงครับทั้งชายทั้งหญิง ผู้หญิงยามาโมโตะก็ได้ไปแล้ว ผู้ชายก็นำคู่มา อีก3รอบสนาม เวลานั้น ทำลายสถิติไม่ได้นะ ถ้าดูจากการวิ่งอย่างนี้นะ ผ่าน10นาทีกำลังจะเข้าสู่นาทีที่11นะครับในการวิ่ง 5,000 เมตรชาย นี่ครับเจ้าของสถิติอังกานี่ ดูเร่งไม่ขึ้นซะแล้วครับ ชมการถ่ายทอดสดการแข่งขันกรีฑาชิงแชมป์โลกแห่งเอเชียครั้งที่ 25 นี่เป็นการวิ่ง 5,000 เมตรชายนะครับ เหลืออีก2รอบสนามนักวิ่งจากญี่ปุ่นครับนำตีคู่ขึ้นมานะครับ ก่อนหน้านี้คาซุยะชิโอจิรินะครับ ที่เห็นด้านหลังเนี่ยครับ นำแล้วก็ตอนนี้ถูกแซงไปโดยฮิยุกะเอนโดนักวิ่งรุ่นน้องทีมจากญี่ปุ่นด้วยกันนะครับ แล้วตอนนี้เหลือ2รอบสุดท้ายดูครับ ฮิยุกะเอนโด ยังมี speed นะครับที่จะแซงหนีคาซุยะชิโอจิริขึ้นไป โดยที่มีเจ้าของสถิติ ในการแข่งขันกรีฑาชิงแชมป์เอเชียนั่นก็คือโมฮัมหมัดอัลกานีเป็นอันดับที่3คนนี้ครับ อัลกานี แล้วดูโอ้โหฮิยุกะเอนโด นี่ sprint หนีเพื่อร่วมทีมมาไกลเลยนะครับคาซุยะชิโอจิริที่นำมาโดยตลอดนะครับ ในช่วงกลางๆ ช่วงแรกนั้นเป็นซาเลมบัคฮาราบจากกาตาร์นำแต่ว่าตอนนี้หล่นไปอยู่ในกลุ่มท้ายแล้วครับ แล้วอากานี่ เหมือนจะออกไปแล้วครับ ดูครับรอบสุดท้าย เอนโดนะครับฮิยุกะเอนโด เวลาที่เป็นสถิติในการแข่งขันกรีฑาชิงแชมป์เอเชีย 13.34 13 นาที 34.47 โดยโมฮัมเหม็ดอังกานี มาก็ไม่แน่นะครับเนี่ย เอนโด ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงครับ ดูครับพยายามเร่งขึ้นมา เดี๋ยวดูครับกำลังจะเข้าทางตรง100 เมตรสุดท้าย มองไปไม่เห็นใครเลยครับ อยู่ที่ว่าตัวเองจะทำลายสถิติได้หรือเปล่าครับ นี่ครับเข้าทางตรงมาแล้วครับ13 นาที 20ถ้าจะทำลายนี่ ต้องไม่เกิน 34.47 นะ นี่ครับ13 นาที 30 31 32 34อ้าวมีโอกาสทำลายนะครับเดี๋ยวต้องดูเวลาอย่างเป็นทางการนะครับ ในขณะที่อันดับที่2นั้นเป็น คาซุยะชิโอจิรินะครับ และที่ 3 น่าจะเป็น ดับลาตอฟนะครับ เดี๋ยวดูอีกครั้งหนึ่งครับเพราะว่า ในช่วงท้ายเห็นแวบๆว่าโมฮัมเหม็ดกานีนั้นวิ่งฉีกออกไปทางขวาทางโต๊ะ ของเจ้าหน้าที่นะ แล้วก็ไม่ได้เห็นในจอภาพอีกเลย เข้าใจว่าจะ ออกจากการแข่งขันไปเลยครับเพราะรู้ว่า ยังไงก็ ไม่ได้แชมป์แน่ๆ แล้วก็ไม่ยอมเอาเหรียญทองแดงซะด้วยนะ ว่าเวลาที่ขึ้นมาอย่างเป็นทางการ เอาเป็นว่าอย่างไม่เป็นทางการไว้ก่อนแล้วกันนะครับของยูกะเอนโดนั้น13นาที 34.94 ฮะ ไม่สามารถทำลายครับ ไม่สามารถทำลายสถิติของโมฮัมเหม็ดอัลกานี ซึ่งทำไว้ตั้งแต่ปี 2015 นะครับที่อู่ฮั่น13นาที 34.47 โอ้โหก้าวเดียวเลยครับ ไม่งั้นอาจจะมีโอกาสทำลายสถิติได้นะครับ นี่เป็นไฮไลท์ของการแข่งขันในช่วงแรกนั่นแหละครับที่นักวิ่งจากกาตาร์ อีกคนหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ บาการาฟนะครับ ที่ขึ้นนำไปก่อนแต่ว่าหลังจากนั้นนักวิ่งจากญี่ปุ่นก็ ขึ้นมาแซงแล้วก็นำคู่ไปครับ โชจิรินั้นนำไปก่อนนะครับ จนมาเหลือ3รอบสุดท้ายนะครับที่ ยูกะเอนโดนั้นแซงแล้วก็หนีเข้าเส้นชัยไป ในที่สุดนะครับ แล้วก็ทิ้ง เพื่อนร่วมทีมทิ้งเพื่อนร่วมชาติไปขาดเลยนะครับ เวลาของยูกะเอนโดนั้น13นาที 34.94 ได้เหรียญทองส่วนคาซุยะชิโอจิริจากญี่ปุ่น13นาที 43.92 วินาทีได้เหรียญเงินแล้วก็จากอินเดียนะครับ กาเวียซิงครับที่มาแซงดับลาตอฟจากอุซเบกิสถานเข้าเส้นชัยเป็นที่3นะครับเวลา13นาที 48.33 วินาทีได้เหรียญทองแดงไปครองครับ นี่คือเวลาอย่างเป็นทางการนะครับ1 2 3 4ในวิ่งจากญี่ปุ่นอินเดีย แล้วก็จากอุซเบกิสถานนะครับ
The bronze medal, ladies and gentlemen, goes to Kalveer Singh from India. He recorded a time of 13 minutes 48.33 seconds. The silver medal is won by Kazuya Shiojiri. His time was 13 minutes 43.92 seconds.
สถิติ 13 นาที 43.92 วินาที
And the gold medal is won by Hyuga Endo, also from Japan.
เหรียญทองได้แก่ ไฮอุกะ เอนโดจากญี่ปุ่น
And his winning time was 13 minutes 34.94 seconds.
สถิติ 13 นาที 34.94 วินาที
And now, please, ladies and gentlemen, be upstanding for the national anthem of Japan.